ปิ้ว
สวัสดีครับ มาลงพีคเลย โอ้โห มา ครับ ลงบ้านไหนดี ลงบ้านนี้ดีกว่า มาครับ สวยงามครับ อูซี่ อุ้ย ปืนลั่นครับผม ขอแต่งปืนแป๊บนึง โอเค สวยงามครับ ทอมสัน สวยงาม ได้อันนี้มา สเปซ เสียงปืนหน้าเราครับ เก็บสโคป2เอาไว้กดไว้ข้างหน้าอะไรอ่ะ ว้าว มากินโล่งๆนี่เลยว่ะ ใครยิงใส่ผม อ๋อ นั่นไง ตรงล้วนมีศพอยู่ ผมว่านะ ในบ้าน มันอยู่ในบ้าน <coughs> ขอเอ่ยชื่อเพื่อนนะครับ ถ้าไอเดียดูคลิปนี้ขอบอกว่าอัดเดียวกัน อัดวันเดียวกันกับที่ชวนไปนะครับ
บ้านนี้คือดีมาก
เก็บ UMP เดียว เดี๋ยว
แล้วก็มีอาหาร
โอเค
เฮ้ยคือดี
อุ้ย AK เก็บสิคะ แต่หนูไม่มีกระสุนอ่ะ เอา AK มาค่ะ แต่หนูไม่มีกระสุน หนูไม่มีกระสุน AR นั่นไง มีละ มีละ หนูมีกระสุน AR ละ หนูพอบวก 25 นัด หนูไม่พอบวกแล้ว ถ้าท่านผู้ชมรำคาญ ว่าผมจะกระโดดไปกระโดดมาทำไม เงียบ ชุบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ใส่หมวกมาอีก ไม่ใส่หมวกละพี่ชาย แหมพี่ชายไม่ใส่หมวก
คืนน้องไป คืนบ้าน
ไหน
เด่นเปิด
มา อุ้ย red zone ท่านผู้ชม โอ้ปืนลั่น red zone สวยแล้ว เข้าบ้านครับ เข้าบ้านครับท่านผู้ชม โอเค รอ red zone ไป โอ้ เขาทิ้งกันมันจังนะครับ เขาทิ้งกันมันจังเลย red zone เนี่ยอยู่นี่ยาวๆครับ
ตอนนี้วันที่เท่าไหร่
เราจะไปไหนต่อกันดี อ๋อเราอยู่แถบๆกลางวง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ปืนผมไม่ได้ลั่นใช่ไหม น้อนั่นไง เจ้าของเสียงปืน เจ้าของเสียงปืนเจ้าจุก แหมชื่อ
เกิดมาก็ผีต่อยเลย
แบบ กระสุนลูกซองออกไป แม็กเลเวล1ออกไป เอา Assassin's Creed Coin ออกไป เอ้า ทำไมทิ้งไม่ได้วะ Why มีอะไรไม่ใช้อีกไหมอ่ะ เอายาทิ้งไป แล้วเอากระสุนมา
ทำไมต้องเหลือ 100 player
นั่นคนนะวิ่งเข้าบ้านไปแล้วทำไมไม่ยิง ผมไม่เห็น
มันก็จะมีคนแย่งบ้านเราอะดิคุณเริ่มรำคาญมันนั่น
โอ้ กระเป๋าสองทำไมเก็บได้น้อยจังเลยเอานั่นใครอ่ะ นั่นไงมันวนกลับมายิงแล้วนะ
โว้วโว้วโว้ว
หัวเตียก วิดึงแรงไป <laughs> มันดึงขึ้นนะแต่มันไม่โดนหัวนะสิ ผมกำลังงง ผมก็งงเหมือนกัน แกไม่ต้องงงแกกาก โอเค อูซี่เก็บไว้อ่ะเก็บไว้ก็ได้ ผมอยากได้กระเป๋า3จังเลย พูดถึงก็ได้ เป็นไงล่ะ ศักดิ์สิทธิ์ว่ะวันนี้ โหวันนี้เราดวงดีจริงๆ
ออดดังอีกแล้ว
โอ้โห คุณพี่จะเอา AUG ยิงน้องนาง จะเอา AUG ยิงน้องนาง ปึ๊บ จะเอา AUG ยิงน้องนางทำไม เด็กไม่ดีเลย ทำร้ายผู้หญิงนะครับ แต่เราผู้ชายนะ มันเอา VHS ยิงเราแน่เลย มันติดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่เนี่ยครับ เกาะ3 เป๋า3 แต่หมวกเลเวล2ทำไม วาย ไม่เป็นไร เรายังไม่ตาย 6ตัว โอ้ โอ้ ฟาร์มัส ฟาร์มัสอยู่ไหน ฟาร์มัสนายอยู่ไหน ฉันไม่เห็นนาย แต่ฉันได้ยินเสียงนายนะ โอ้โอ้ ฟาร์มัสใกล้ ฟาร์มัสใกล้ ผมไม่ชอบคาตานะเลย โอเค อุ้ย นี่อะไรวะ อู้ซองควง ไม่เก็บ <laughs> ฉลาดครับ ถ้าเราไม่เก็บซองควง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทิ้งกระสุนลูกซองไปหมดแล้ว เอ๊ะ นั่นใคร เดี๋ยวหลังเรา หลังเรา หลังเรา หลังเรา
คุณเข้าไปในบ้านเขา
โอ้มีรถดิ โอ้โห เยอะว่ะ โคตรเยอะเลย รอบทิศทาง สุดยอด โอเค เจอละ เฮ้ย รถ อู้อู้อู้ ดึงได้หนึ่ง
โอ้ my god เสียงมันโคตรดังเลยอะไรวะเนี่ย
ดึงได้สอง
โอ้ นี่ก็เสียงปืน แล้วใครเดินอยู่ตรงนั้น สุดยอดไปเลย โอ้ในรกเสียงออดอีก อะไร
โดนตัว
เสียงมันดังเกินไปแล้ว
นี่คุณก็ขอ
ไม่
ถ้าเจอไป
มีปืนงัดหัวเลยอ่ะ อยากได้พวกแบบ SKS อะไรที่มัน ยิงหัวนัดเดียวอะไรเงี้ย จะได้แบบดึงเท่ๆอ่ะ อุ้ย โอ้ปืนเลเซอร์ทันสมัยนะเตง ทันสมัย โอ้ เยอะจังวะ อุ้ย เก็บของกัน ไอ้คาตานะนี่ไม่ละ ชอบกันจัง เดี๋ยว เต็งยืนทำอะไรอ่ะอุ๊ย แล้วเมื่อกี้มันไม่เห็นหรือไง ว่ามันมาเป็นที่
คุณ
ไอตัวเมื่อกี้วิ่งผ่านไปเฉยเลย
คุณ
หรือว่าเขาย่อกันมาก่อน โอ้ ได้กระบองก็ค่อยดีหน่อย เดี๋ยว มีปืนหัวนัดเดียวไหมไม่มี ปืนหัวนัดเดียวหายไปไหนหมด ไม่มีไม่ได้ เหลือ5 คนครับ <coughs> 5 คน N94 โดนเอา ชนไม่ตานชนไม่ตาน เหลือกี่ตัว อ้าว ตัวนั้นโดนครับ น่าจะดึงไม่ได้ครับตัวนี้
โอ้โห
ตัวนี้ต้องอัด
อีดังเสามรณะ
1-1อีกตัวเดียว ผมเห็นละ โอ้ บูยา ไม่มีท่า ก็แอคเอา ซูมตาบู ซูมกระเป๋าโชว์บท โชว์แว่นตาดูตาจริงด้วย
มันง่ายเกินไปที่จะอยู่ใน Tower of Hell แล้ว Tower of Hell มันต้องเป็นดาว
ขำแบบชั่วร้าย18 ตัวครับ
ไม่ได้ อย่ายอมแพ้เลย
ได้นักมวยปั้มกับนินจา สวยงาม จบเพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรจะสานต่อ จบเพียงเท่านี้ ไม่มี ความคิดต่อไป จบเพียงแค่นี้ไม่มี อะไรจะให้ดูเลย จบเพียงเท่านั้นจบเพียงเท่านี้ก็พอ จบเพียงเท่านี้ ไม่อยากให้มีอะไรต่อ เพราะว่าไม่มีอะไรให้รออีกแล้ว สวัสดีครับคุณครู
เงี้ยว